เสื้อดำน่ะแกมาขโมยของครับขโมยได้กระทิงแดงไปขวดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขโมยขโมยนี่วะเฮ้ยขโมยช่วยด้วย
ก็ออกมาโดนตำรวจจับพอดี
ขโมยขโมยขโมย ไอคนนี้แหละครับคุณตำรวจที่มันขโมยกระทิงแดงมาจากร้านผมเมื่อกี้เนี่ย
อะไรไม่มี
เนี่ยของของคุณ
พอถูกจับเจ้าของร้านแกก็ด่าครับ
ผมไม่เอาเรื่องหรอกครับคุณตำรวจ ของผมก็ได้คืนมาแล้วอ่ะ <laughs> แค่ขโมยกระจอกกระจอกอ่ะ
เอาเฮ้ยอะไรวะหาว่ากูเป็นขโมยกระจอกเหรอวะ
เออมึงอ่ะขโมยกระจอก น้ำแค่10 กว่าบาทไม่มีปัญญาจะซื้อแต่คุณตำรวจเขายืนอยู่ตรงเนี้ยมึงยังคิดจะทำทุเรศหาย
เฮ้ยกูไม่ยอมแล้วเว้ยกูไม่ใช่ขโมยกระจอกนะเว้ย
พอถูกหาว่ากระจอกเท่านั้นเลือดบ้าขึ้นหน้ามาดูถูกแบบนี้เดี๋ยวสวย
กูมีดีกว่านี้อีกมึงรู้เปล่า
หน้าอย่างมึงมีดีอะไรฮะ
เฮ้ยกูเนี่ยขายยาบ้าเว้ยมึงรู้ไหมกูเนี่ยขายยาบ้าเว้ยมึงรู้ไหม
นั่นด้วยความแค้นบอกเลยว่ามียาบ้า
ขี้ยาอย่างมึงเหรอมียาบ้าแค่เม็ดสองเม็ดเหรอทำเป็นคุยดู
ฮะมึงเขาไม่มีเม็ดสองเม็ดเหรอมึงไปดูกูที่บ้านเลยไปเลยครับคุณตำรวจมึงมาเลยจะดูที่บ้านเลยนะ
นานฆ่าได้ยามไม่ได้แกมียาบ้าครับแล้วก็พาไปที่บ้านจริงๆด้วยครับ
มาเชิญเลยครับคุณตำรวจเชิญเลย
ไหนไว้ไหน
มึงอะตามมานี่เลยเร็วๆเลย
ไหนอยู่ตรงไหน
รอแป๊บนึงเว้ย
ไหนอะไรดูดิ
นี่เว้ยยาบ้ามึงเคยรู้จักหรือเปล่าเคยเห็นไหมมึงอะ
โอ้ยาบ้าเป็นพันๆเม็ดเลยอ่ะ
อ่ะงงสิมึงอะงง
โอ้โห ยาบ้าเป็นพันเม็ดเลยน่างงมากแบบนี้ไม่กระจอกซะแล้วยังไม่หมดพอคุณตำรวจจะจับแกก็เอาอีก
ตอนว่าเดี๋ยวกูมีเด็กกว่านี้อีกเว้ยมึงรอดู
อะไรอ่ะ
ตามมานี่เลย
มีอะไรอีก
นี่อาวุธสงครามเว้ย ส่วนเนี่ยเว้ยลูกระเบิด3ลูกเว้ยมึงเคยเจอป่ะจอกไหมมึงอะ จอกไหมเปล่า
ระเบิดก็มีด้วยเหรอมีระเบิดอีก3ลูกโอ้ยอาวุธสงครามเชียวนะเนี่ยแบบนี้ไม่กระจอกเลยเจ๋งสุดๆไปเลยพี่
อย่างนี้ไปเลยไปโรงพักเลย
เดี๋ยวครับคุณตำรวจไปยังไม่ได้ตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ให้มันถอนพูดก่อนสิว่าผมอ่ะไม่ใช่โจรกระจอก
เออมึง โคตรเจ๋งเลยจริงๆมึงไม่ใช่โจรกระจอกเลยมึง
อยู่แล้ว
สุดยอดจริงๆแต่คุณตำรวจครับผมว่ารีบๆพามันไปเลยดีกว่าผมว่า สุดยอดสุดยอดแล้วมึงสุดยอดจริงๆ
ไอ้พฤติกรรมแบบนี้ไม่กระจอกจริงๆแล้วคราวนี้ก็ติดคุกแบบไม่กระจอกด้วยนะติดคุกใหญ่เลยละว่าแต่สารภาพทำไมเนี่ย